ครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับโอเคนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่าเป็นนโยบายของ YouTube กับ DTV Channel นะครับเราต้องมีบันทึกคำเตือนทุกครั้งนะครับทุกคลิปต้องขออภัยด้วยนะครับลองดูนะครับโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้นครับเป็นไงบ้างครับงวดที่ผ่านมา ผลการออกสลากออกแล้วนะครับวันที่14นะครับวันที่14งวดก่อนหน้านี้นะครับออก608 29นะครับ608เลขบนออก29เลขล่างแล้วก็ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อครับเราอีกแล้วครับเราคลิปนี้นะครับเราจะมาชม3ตัวบนนะครับ3ตัวบนกับเด่นบน เด่นบนนะครับอันนี้3ตัวบนแล้วก็เด่นบน2สูตรรวมกันนะครับ2สูตรรวมกันในคลิปชุดบน เมื่อวานนี้นะครับวันที่14เราอีกแล้วครับทำเลขล่างขึ้นบน <laughs> เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมว่าผมมันจริงๆเลยนะ เลขล่างขึ้นบนนี่ครับไอ้นี้แผ่นเดิมแผ่นเดิมนะครับ แผ่นเดิม14แล้วมีเซอร์ไพรส์อีกนิดหนึ่งครับเล่าสู่กันฟังสัก30วินาทีนะครับ1นาทีนอกเรื่องไอ้นี่ผมทำเลขล่างใช่ไหมครับวันที่14มีนาคม อ๋อ2801ครับมันไปออก08นะครับเลขขึ้นบนทำล่างขึ้นบนอีกแล้วครับ แล้วก็เด่นก็มีเลข8นะครับ8มันก็ขึ้นไปบน ไอ้2ตัวล่างมันก็ขึ้นไป2ตัวบนเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับหลักสูตรเดิม แหมชอบถูกจังเลยครับล่างขึ้นบนบนลงล่างนี่นะครับ โอเคครับและเด่นหนักกันนั้นนะครับผมมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งครับประทับใจแต่ไม่รู้จะเอามาโชว์ทำไมแต่ก็คือเอามาเผื่อปันกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับแก้ไขทำสูตรไม่เข้านะครับไม่เป็นไร ผมก็มีมาเซอร์ไพรส์ฝากนิดนึงครับอันนี้เป็น3ตัวบนของหวยรัฐบาลนะครับของ DTV Channel ผมมาฝากกัน สรุป3ตัวบนนะครับวันที่16มีนาคม รู้ไหมครับผมสรุปลงไปช่วงบ่ายสรุปได้เลขไงครับ608ครับมี6มี0มี8นี่นะครับ608โอ้ไม่น่าเชื่อมันก็ไปเข้า3ตัวบนของฮานอยวันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับก็หวังว่าฮานอยมันคงจะถูกเต็มๆตรงๆสักทีนะครับ หลังจากว่างเว้นไปหลายวันนะครับ3ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับ เราลองมาดูเอาคลิปนี้ก่อนครับสำหรับวันที่15มีนาคมขอให้มันตรงๆนะครับแม่นๆลองดูครับผมสาคัดเลือกสูตรมาอย่างดีที่สุดแล้วลองดูนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงโละสูตรใหม่หมดเลยครับ4สูตรแต่ว่าคลิปนี้จะเป็น2สูตรนะครับสูตรเด่นบน สถิติสูตรมัน5งวดครับเราย้อนหลังไป6งวดนี่ผมเขียนมาเรียบร้อยแล้วครับเพราะมัน2สูตรรวมกันคงใช้เวลาพอสมควร นะครับเราใช้หลักร้อยครับคูณ3หลัก10คูณ3หลัก10ล่างคูณ1มาบวกกันนะครับตัวแรกเราได้เป็น7 3 21 0คูณ3เป็น0 6คูณ1เป็น6บวกเป็น27นะครับบวก2 2ตัวนี้เลข2 2 2 1 1คงที่นะครับเดี๋ยวไปดูแผ่นต่อมาก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เราได้เป็น9 1 3 4 5ตัวนี้เราย้อนหลังไป6งวดนะครับ6งวด เพราะฉะนั้นมันจะต้องผิดพลาดนะครับเพราะว่าสถิติมัน5งวด เพราะว่าผลการออกมันออก0 0 0ใช่ไหมครับขนาด0 0 0เราเลข0ยังไม่มีสักตัวเลยนะครับสูตรมันหลุดมันก็หลุดไปอย่างนั้นเลยครับ งวดต่อมาครับว่าเรามาดูครับเราคำนวณได้เป็นเลข0เลข0บวก1ได้เป็น1บวก2ที่ได้เป็นเลข3ถัดไป2เป็นเลข5ถัดไป2เป็นเลข7บวก1เป็น8บวก1เป็น9 3 5 7 8 9ออก3 5 9ครับมี3มี5มี9โอเคครับถูกต้องเป็นงวดแรกครบ3ตัวบนนี่นะครับเข้ามางวดที่1ครับงวดที่2ต่อมาครับเราคำนวณได้เป็นเลข7 9 1 2 3นะครับแล้วก็ออก2 9 1มี2มี9มี1เรียบร้อยครับครบเรียบร้อย3ตัวบนถูกต้องครับ2งวดผ่านแล้วนะครับอันนี้งวดที่1งวดที่2งวดที่3ครับมาชมกันครับคำนวณได้นี่ผมขอขอบคุณนะครับมีเพื่อนสมาชิกให้ผมแก้ไขจำได้ไหมครับ291ตอนแรกผมนึกว่าเป็นไอ้219ใช่ไหมครับ219เป็น291โอเคครับผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับวันนี้มีเพื่อนสมาชิกก็เขียนข้อคิดเห็นว่าผมเขียนผิดถูกต้องครับที่มันข้ามไปงวดหนึ่งงวดต่อมาครับคำนวณได้เป็น3 5 7 8 9ครับแล้วก็ออก899มี8มี9มี9ครบเป็นงวดที่3แล้วนะครับ งวดที่4ครับเราคำนวณได้เป็น0 2 4 5 6ออก0 6 2ครับแล้วก็เป็นเลข0เลข6เลข2ถูกต้องครับ3 3 3 3 3ตัวครบ3ตัวบนเป็นงวดที่4นะครับมาดูงวดที่5ครับเราคำนวณได้6 8 0 1 2ออก608ครับมี6มี0มี8เป็นงวดที่5เรียบร้อยครับ นี่นะครับ5งวดเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูครับงวดที่จะถึง15มีนาคม หลักร้อยครับ6คูณ38หลัก10 0คูณ3เป็น0หลัก10ล่าง2คูณ1เป็น2บวกกันเป็น20บวก2ที่เป็นเลข2ครับถัดไป4 2เป็นเลข4ถัดไป2เป็นเลข6ถัดไป1เป็นเลข7ถัดไป1เป็นเลข8 2 4 6 7 8โอเคครับครบ3ตัวบนฮานอยนะครับฮานอย เรียบร้อยครับ2 4 6 7 8เดี๋ยวผมมาเขียนใส่นี่ให้ โอเคครับ2 4 6 8โอเคครับผมมาเขียนนี้2 4 6 8นะครับ2อะไรนะครับ2 4 6 7 8 2 4 6 7 8อันนี้คือ3ตัวบนนะครับของวันที่15มีนาคมเดี๋ยวมาดูเด่นบนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำ2ตัวล่างนะครับถ้ายังไงอยากดูรวบยอดสรุปก็ดู2ตัวล่างอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูเด่นบนครับ เด่นบนเราใช้สูตร9งวดครับโอเคครับเราลองเปลี่ยนเป็น9งวด7งวดบ้าง8งวดบ้าง9งวดบ้างนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ช้ากันเร็วครับผมคิดว่ามันน่าจะเข้ามาเหมือนกันครับผมเว้นไปไม่เกิน 2-3 งวดมั้งครับมันน่าจะเข้า สูตรมันก็ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างนะครับแต่จะแจ็คพอตถูกทั้งบนทั้งล่างนี่มันคงลำบากแต่จะต้องถูกบนหรือไม่ถูกล่างก็ มันก็ไม่ช้าก็เร็วนี่แหละครับหวังว่าอย่างนั้นนะครับลองดูก็เรื่องเสี่ยงดวงครับความน่าจะเป็นก็เป็นอย่างนั้นมาดูเด่นบนครับเราใช้หลักหน่วยครับ2คูณ1เป็น2หลัก10ล่างครับ6คูณ1เป็น6บวกกันเป็นเลข8ครับ แล้วก็บวก2ที่ได้เป็นเลข0ครับบวก2เป็น2บวก2เป็น4 0 2 4ออกอะไรครับเด่นบน0 0 0เลข0นี่แหละครับบอกรวมเป็นงวดแรกนะครับผมเขียนตรงนี้ งวดที่1ถูกต้องไปแล้วครับงวดที่2ครับหลักหน่วยคูณ1 10ล่างคูณ1ครับ0บวก1เป็น1บวก2นี่เป็น3ถัดไป2เป็น5ถัดไป2เป็น7 3 5 7ออก3 5 9อันนี้ถูก2ตัวครับสูตรนี้เริ่มใช้ได้ครับถ้าหลักเด่นบนถูก2ตัวนี้โอเคแล้วครับ โอเคครับ2งวดผ่านไปมาดูงวดที่3ครับเราได้เป็นเลข2 4 6 6 2 9 1เลข2ครับเข้ามาเป็นงวดที่3งวดที่4ครับ1 3 5ออก8 9 9ครับแล้วก็ ผมคำนวณผิดพลาดหรือเปล่าครับเป็นเลข1บวก8เป็น9 9 2 11 3 5งวดนี้รู้สึกจะไม่เข้าหรือเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะครับลองหลุดไปงวดหนึ่งงวดที่4โอเคครับพอดีเขาส่งกระดาษมาครับส่งศูนย์มา หลุดไปงวดหนึ่งนะครับงวดต่อมาครับได้เป็นเลข802แล้วก็ออกมา02โอเคครับถูกต้อง ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องก็คือเลข0กับเลข2ก็เข้ามาในตำแหน่งนี้ก็เป็นกระโดดไปงวดหนึ่งนะครับเริ่มมาทุกงวดนี้ งวดนี้ถูกครับลองมาดูอีกงวดหนึ่งเป็นยังไงครับ คำนวณได้2บวก6เป็น8บวก2งวดที่เป็น0 2 4 6 0 8ครับแล้วก็เป็นเลข0เข้ามาเป็นงวดที่6โอเคครับขาดเป็น1งวดนะครับ แล้วก็มาดูเด่นบนงวดนี้ถูกแล้วมันกลับมาถูก2งวด น่าสนใจครับเวลาสูตรมันหลุดกลาง โอเคครับเราได้เป็นเลข10บวก2นี่เป็นเลข2บวก2เป็น4บวก2เป็น6 2 4 6โอเคนะครับเราได้เด่นบนสถิติ9งวด2 4 6ครับ ตัวเลขมันสัมพันธ์กันก็น่าสนใจครับเราได้เป็น2 4 6โอเคครับเอาเป็นตัวหลักๆ3ตัวนี้นะครับ2 4 6 3ตัวแรกโอเคนะครับ นี่คือชุดเลขบนอย่าไปลงล่างอีกแล้วครับ <laughs> ล่างขึ้นบนบนลงล่างนี่ดีจังเลยนะครับ โอเคครับเรามาดู ก็เป็นว่าเท่านี้นะครับสำหรับ3ตัวบนกับ เด่นบนนะครับเรามีแค่นั้น เอาไว้เดี๋ยวพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิป2ตัวล่างเด่นล่าง หรือไม่ก็เอาเป็นคลิปเดียวยาวเลยไหมครับคลิปเดียวเลยไหม เอาเป็นคลิปเดียวเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปเดียวเลยนะครับ แล้วมาดู2ตัวล่างกันเลยไหมครับ2ตัวล่างนะครับแล้วก็เด่นล่าง วันนี้ขออนุญาตทำคลิปเดียวนะครับแล้วก็เด่นล่างคงใช้เวลาพอสมควร2ตัวล่างกับเด่นล่างนะครับ2ตัวล่างเราใช้สูตรอะไรครับสูตรสถิติ5งวดนะครับ วันนี้วันที่14ใช่ไหมครับวันที่14อ๋อที่ผมมาดูวันที่14เราคำนวณได้2 2801 14แผ่นเดิมครับ2801มันออกไปออก08เลขบน อันนี้แผ่นเดิมเอาไว้ก่อน มาดูแผ่นใหม่ โอเคครับอันนี้คือแผ่นใหม่ แผ่นใหม่วันที่15ครับ15มีนาคม2562โอเคนะครับ เรามาดูเราใช้สูตรไหนครับเราใช้หลัก10คูณ4หลัก10ล่างคูณ1แล้วก็หลักหน่วยล่างคูณ1นี่ครับ0บวก6บวก3สถิติมัน5งวดนะครับเราย้อนหลังไม่6งวดงวดนี้ผิดพลาดอยู่แล้วครับมันได้เป็นเลข9บวก0คงที่ครับตัวแรกเป็นเลข0บวก4เป็น4บวก1เป็น5บวก3เป็น8 0 4 5 8มันออกอะไรครับ2ตัวล่างเอา1 0เข้าแค่เลข0ตัวเดียวไม่ได้ครับถือว่าผิดพลาด โดยปกติก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับสูตรทั่วไป คราวนี้เรามาดูงวดต่อมาครับเราได้เป็นหลัก10นะครับ0คูณ4เป็น0 10ล่าง1คูณ1เป็น1หน่วยล่าง0คูณ1เป็น0บวกไปเลข1บวก0ลงที่ตัวแรกก็เป็นเลข1ครับถัดไป4เป็นเลข5ถัดไป1เป็นเลข6ถัดไป3เป็นเลข9 1 5 6 9แล้วก็ออกอะไรครับออก19นะครับมี1มี9ถูกเป็นงวดแรกครับผมเขียน1งวด ถูกมาแล้วงวดแรกนะครับสูตร2ตัวล่างเรางวดต่อมาครับคำนวณได้0 4 5 8ออก8 5ครับแล้วก็ถูกเป็นงวดที่2งวดต่อมาคำนวณได้9 3 4 7ครับออก7 3มี7มี3ถูกเป็นงวดที่3งวดต่อมาคำนวณได้6 0 1 4ครับออก6 4มี6มี4ถูกเป็นงวดที่4ต่อมาครับคำนวณได้4 8 9 2ครับ6 2 9มี2มี9เรียบร้อยถูกเป็นงวดที่5สถิติตรงเพราะฉะนั้นครบ2ตัวล่างงวดสูตรนี้เป็น5งวดติดนะครับก็เป็นหลัก10ครับคูณ4ได้0หลัก10ล่าง2คูณ1เป็น2หน่วยล่าง9คูณ1เป็น9บวกกันเป็น11ครับบวก0ที่เป็นเลข1บวกไป4เป็นเลข5ครับบวกไป1เป็นเลข6แล้วก็บวกกับ3เป็นเลข9 1 5 6 9 2ตัวล่างครับ1 5 6 9โอเคกลับมาชมกันครับ1 5 6 9โอเคครับ มาชมเด่นล่าง สูตรสุดท้ายครับของชุดนี้ฮานอยเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวผม สักหน่อยครับเราจะมาทำดีๆสักหน่อยครับสักงวดอาทิตย์ละงวด2งวดนะครับสูตรหวยลาวก็ได้ฮานอยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำปักหลักให้ นะครับเดี๋ยวลองดูผมกำลังจะเปลี่ยนแปลงใหม่ลองมาปักหลักหลักละ 2-3 ตัว 2-3 ตัวดูครับปักหลักเน้นๆดูนะครับแล้วไม่ก็ชุดเดียวเน้นๆดูนะครับแล้วก็ลองเล็กๆน้อยๆดูนะครับมันอาจจะดีกว่านี้อันนี้มีแค่ลูกข้าวโต๊ดนะครับมาครบฮะเลขเด่นเลขมาครบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองปักหลักดูนะครับเร็วๆนี้อาจจะลองทำปักหลักดูนะครับ รอติดตามชมกันครับ โอเคครับเรามาดู เด่นล่างนะครับเราใช้สูตรตรงนี้สูตรไอ้ตัวนี้มันสูตร7งวดติดนะครับ7งวดลองเปลี่ยนมา7งวดนะครับจาก9งวด มาใช้เป็นหลักร้อยคูณ1หลัก10คูณ1หลักหน่วยคูณ2ก็ในงวดแรก7 7คูณ1เป็น7 0คูณ1เป็น0 2คูณ2เป็น4 7บวก4เป็น11บวก4คงที่ตัวแรกเป็นเลข5ถัดไป5ครับตัวนี้เป็นเลข5เป็นเลข0 5กับ0ออก1 0ครับถูกเป็นงวดแรกครับโอเคครับ งวดต่อมาครับคำนวณได้49ออก19เลข9ก็เข้ามา คำนวณได้05ออก85เลข5ก็เข้ามาครับคำนวณได้72ออก73 7เข้ามา10ล่าง10ล่างนะครับ คำนวณได้94ครับออก64เลข4ก็เข้ามาหน่วยล่าง คำนวณได้49ครับออก29งวดที่ผ่านมาล่าสุดเลข9ก็เข้ามานะครับเหมือนเดิมครับหลักร้อยคูณ1นะครับ6คูณ1เป็น6 0คูณ1เป็น0หลัก10นะครับหลักหน่วย8 2 16ผลรวม22นะครับบวก4คงที่เป็น26ได้เลข6กับเลข1 6กับ1นะครับสำหรับ15มีนาคมเด่นล่าง7ตัว7งวดติด6กับ1 นะครับเดี๋ยวลองดูผมดูแล้วนะครับผมขอเน้นเป็นเลข6แล้วกันนะครับเลข6ไม่ล่างก็บนนะครับทั้งล่างทั้งบนนี่ครับ ลองดูครับก็ ความชอบส่วนตัวครับโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขออนุญาตโชว์ตรงนี้นิดนึงเพราะมันเป็นกฎของ YouTube นะครับเป็นกฎของ YouTube เดี๋ยวผมโดนปิดนะครับเดี๋ยวช่องมันไม่ผ่านนะครับต้องพิจารณาอนุมัติเราจำเป็นจะต้องนี่ครับตามทำนโยบายของ YouTube นะครับซึ่งนโยบายของ YouTube ก็ตามนี้แหละครับโอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีครับหลับฝันดีนะครับสวัสดีครับ